ระบบสังหารเทพ ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ปาดกระบี่บุกสำนักบรรจบฟ้าสอง ไม่นานกวนเชาเย่ก็หัวเราะเสียงดังขึ้น สวีเป่า เจ้ายังเยาว์วัยต่อโลกหล้านัก คำกล่าวของเจ้าก็ช่างเลื่อนลอยไร้น้ำหนัก เนตรมงเนตรมารอะไรกัน คำกล่าวของเจ้าหาได้มีสาระแท้จริงไม่ คุณชายปาดกระบี่ยิ่งใหญ่เพียงไร ทั่วแผ่นดินนี้ย่อมรับรู้ วิชายุทธของคุณชายก็แก่กล้าหาผู้ใดเปรียบ คุณชายจะสนใจเคล็ดวิชามารนั้นไปทำไม กวนเชาเย่กล่าววาจาพยายามคลี่คลายสถานการณ์ ลมปากแห่งมันช่างแกร่กล้านัก แม้รู้ดีรู้ชั่ว หากแต่กลิ่นอายของอำนาจกลับครอบงำจิตใจมันจนมืดมิดนัก ฮึ ไอ้แก่กวนเชาเย่ หลายปีมานี้ข้าก็สังเกตเจ้ามาก็ไม่น้อย เจ้ามันก็ชั่วช้าไม่ต่างกัน เพียงแต่ข้าและศิษย์พี่สวีชางไม่อาจจะหาหลักฐานมัดตัวเจ้าได้อย่างชัดแจ้ง หากแต่วันนี้ทุกสิ่งที่เจ้ากระทำก็ได้แสดงสันดานโดยแท้ของเจ้าออกมาแล้ว เจ้ามันก็เดรัจฉานไม่แพ้มัน บอกข้ามาสิว่ามันนานเท่าไหร่แล้ว ที่เจ้าขายคนในสำนักและเอาชื่อเสียงของสำนักบรรจบฟ้าแห่งนี้ไปหากิน สวีเป่ากล่าวด้วยน้ำเสียงเดือดดาลสุดขีด มันรังเกียจบุรุษเฒ่าผู้นี้ยิ่งนัก ยิ่งได้เห็นสันดานแท้จริงของมันเผยออกมาเช่นนี้ สวีเป่าก็ไม่อาจจะอดกลั้นได้อีกต่อไป หากแต่บุรุษเฒ่าผู้นี้ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายหลายเดือนปีหลากฤดู มันมีหรือจะมีโทสะต่ออุบายเด็กน้อยเช่นนี้ มันกล่าวตอบความของสวีเป่าอย่างใจเย็นยิ่ง ศิษย์หลาน ยายเจ้าจึงกล่าววาจาเช่นนี้ พวกคนทั่วราต่างรู้ว่าข้าผู้เฒ่ากวนแห่งสำนักบรรจบฟ้านั้นเป็นคนเช่นไร หลายปีมานี้ข้าเพียงมุ่งเก็บตัวและใช้ชีวิตเพื่อสร้างยอดยุทธรุ่นเยาว์แก่โลกหล้า มอบโอกาสแก่เด็กน้อยยากไร้ มอบชีวิตใหม่ให้แก่พวกเขา หากแต่คำกล่าวของเจ้าที่มีต่อข้าหาได้มีความอันใดเป็นจริงไม่แม้แต่น้อยเลยสวีเป่า เฒ่ากวนนับว่าไม่แก่ชราเปล่า สติปัญญาของมันยังดีอยู่ หากแต่ความหน้าด้านหน้าทนของมันก็นับว่าไม่น้อย เป็นของชั้นหนึ่งเช่นกัน เด็กที่มันเก็บมาเลี้ยงมากมายตกตาย ส่วนที่พอใช้ก็ถูกฝึกเป็นนักฆ่า นอกจากนั้นทุกคนยังถูกบังคับให้กินยาพิษ ไม่อาจจะต่อต้านใดๆต่อมันได้ ชีวิตทั้งหมดก็มีแค่เป็นหรือตาย ไม่อาจจะขัดคำสั่งใดๆต่อมัน หากแต่ผู้รู้ความจริงเรื่องนี้ก็น้อยเต็มที สวรรค์นี้ช่างโหดร้ายและเป็นใจต่อคนชั่วช้าเช่นมันมานานปีเสียเหลือเกิน แม้แต่เฉียวเฟิงก็ได้ให้ต้าไห่ส่งคนไปหาข่าวในทางลับ ก็พบเบาะแสของมันน้อยเต็มที หากไม่ใช่เฉียวเฟิงมีเศษความทรงจำของเจ้าหมื่นมารอยู่กับตัวมันเอง ก็อาจจะไม่สงสัยสิ่งใดในตัวเจ้าแก่กวนเชาเย่ และเชื่อว่ามันเป็นผู้ทรงคุณธรรมอันควรนับถือได้เช่นกัน ไม่ต้องมากความเจ้าเฒ่า คนมากมายที่เจ้ารับมาเป็นศิษย์ปีนี้ มีนับหมื่น บัดนี้พวกเด็กเหล่านั้นไปอยู่ที่ใดกันเสียหมด ไม่ใช่ส่วนหนึ่งตกตายไปมากต่อมากหรือ ข่าวของเจ้าในโลกมืดนั้น หาใช่ว่าข้าจะไม่รับรู้ แม้แต่เรื่องราวในอาณาจักรเก้ามังกรแห่งนี้ ก็คงเป็นฝีมือเจ้าด้วยสิท่า ที่ทำให้แผ่นดินร้อนเป็นไฟ หวังผลัดเปลี่ยนราชาแห่งแผ่นดิน ฮ่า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  เฒ่ากวนหัวเราะเสียงดัง มันไม่คิดว่าสวีเป่าจะรู้ตื้นลึกของมันไม่น้อย หากแต่ในขณะนั้นเอง ตุ่ม เสียงระเบิดดังขึ้นมาแต่ไกล เฒ่ากวนเชาเย่เมื่อได้ยินเสียงระเบิดก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ในทันที พร้อมกล่าววาจา สวีเป่า ไม่ต้องกล่าวสิ่งใดมากความอีกต่อไปแล้ว แผนของเจ้ามันไม่ได้ผล เจ้าได้ยินเสียงระเบิดนั่นหรือไม่ <laughs> ส่วนปาดกระบี่ก็ได้ยินเช่นกัน มันกล่าวคำให้คนของตนกางม่านพลัง เพื่อไม่ให้คนนอกสามารถรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นณสำนักบรรจบฟ้าแห่งนี้ได้ ส่วนคนในก็ไม่สามารถออกจากที่แห่งนี้ได้โดยง่ายเช่นกัน สวีเป่ามีสีหน้านิ่งแข็งในทันที เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นดั่งใจของมันแม้แต่น้อย หากแต่มันคืออะไรกัน เจ้าคิดว่าสวีชางเพียงคนเดียว จะทนกับยอดฝีมือระดับเจ้ายุทธภพนับร้อยคนไหวหรือ นอกจากนั้นพวกมันยังพกสมบัติผนึกปราณที่ใช้จับยอดฝีมือระดับสูงอีกด้วย แผนการถ่วงเวลาด้วยการมากวาจาของเจ้ามันจบสิ้นแล้วสวีเป่า <laughs> เฒ่าเจ้าเล่ห์กวนเชาเย่ส่งเสียงหัวเราะอย่างเย้ยหยันไปที่สวีเป่า สายตาของมันตอนนี้ดั่งจ้องมองมุสิตัวหนึ่งที่กำลังพยายามดิ้นรนหนีในอุ้งมือของผู้ล่า เจ้า สวีเป่ากัดปากกล่าวคำด้วยความโกรธแค้น มันอุตส่าห์วางแผนเป็นอย่างดี แต่เหตุใด เหตุใดจึงออกมาเป็นเช่นนี้ได้นะ และในขณะนั้นเองที่สวีเป่าเริ่มออกอาการกังวลใจบางอย่างอย่างแปลกประหลาด เสียงกระบี่เล่มหนึ่งดัง มันแทงเข้าล่างด้านหลังของเจ้าสำนักบรรจบฟ้าถูทรงเหยียนอย่างไม่มีใครคาดคิด ท่านประมุข เสียงของสวีเป่าและอาวุโสสามคนตกตะลึง อาวุโสจันทราเจ้า สวีเป่ากัดฟันแน่น หากแต่ไม่ช้านั้น ตุ่ม เสียงฝ่ามือของเจ้าสำนักบรรจบฟ้าถูทรงเหยียนที่ซัดกระทบกับศีรษะของอาวุโสจันทราก็ดังสนั่น ฝ่ามือนี้รุนแรงยิ่ง มันลุกไหม้เป็นอัคคีแดง หากแต่ร่างของอาวุโสจันทรานั้นก็หาได้มีอาการหนักหนาถึงตกตายไม่ หากแต่มันก็มีเลือดซึมปากและในตาอยู่บ้างก็เท่านั้น นั่นแสดงให้เห็นว่าผู้อาวุโสจันทรานั้นก็ได้เตรียมการเอาตัวรอดมาเป็นอย่างดี ในตอนที่อาวุโสจันทราจะโดนฝ่ามือของเจ้าสำนักบรรจบฟ้าถูซงเหยียน มันก็หันกายปรับท่าล่างเพื่อให้ตัวเองสะดวกในการถอยหนี และนอกจากนั้นยังได้ใช้ยันต์คุ้มครองกายระดับสูงทันที และเมื่อมันโดนฝ่ามือของเจ้าสำนักบรรจบฟ้าถูซงเหยียน มันก็ได้ทีพุ่งกายหนีไปอยู่คนละทางของสำนักยอดกระบี่และเฒ่ากวนเชาเย่คนทรยศในทันที เฒ่ากวนหัวเราะเสียงดังอีกครา ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านประมุข สิ่งนี้จะโทษใครได้ ในการศึกย่อมไม่น่ายอุบาย ในการฆ่าล่าชีวิตก็ต้องไร้ปรานี หากท่านจะกล่าวโทษข้า ก็ขอให้ท่านกล่าวโทษตัวเองเถอะ ที่ไม่ยอมจำนนต่อขุมกำลังอันยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดิน อย่างสำนักยอดกระบี่ ไยไม่ส่งนางหนูอี้เฟยแต่โดยดีเล่า คำกล่าวของเฒ่ากวนช่างน่าละอายเต็มทน มันไม่มีความจำหรือความสำนึกในบุญคุณของเจ้าสำนักที่ชุบเลี้ยงมันมานานปีเลยแม้แต่น้อย เจ้าสำนักบรรจบฟ้าถูซงเหยียนไอออกมาเป็นเลือดคราวหนึ่งก่อนยิ้มให้กับเฒ่ากวน สำหรับเจ้าสำนักบรรจบฟ้าถูซงเหยียน ตัวมันนั้นหาไม่ได้หวาดกลัวความตายเลยแม้แต่น้อย ยิ่งได้เลือดเช่นนี้ มันยิ่งรู้สึกสะใจ เพราะห่างหายจากกลิ่นคาวนี้มานานปี ไม่ช้าท่านเจ้าสำนักบรรจบฟ้าถูซงเหยียนก็ฉีกกระชากเสื้อของตัวเองออก เผยให้เห็นกล้ามเนื้อของยอดบุรุษผู้คร่ำยุทธมานานปี แม้จะอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วก็ตาม หากแต่ความกำยำและความแข็งแกร่งนี้ก็หาได้ดูแคลนได้ไม่
น้องกวน ข้าหวังว่าเจ้าคงจะไม่มีวันลืมวันวานว่าตัวข้านั้นถูกเรียกว่าอะไร
เพี้ย นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ